สาธุพุทธังอายุวัจนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัจนังเตชีวิตังยาวนิพพานัง สรณังคัจฉามิสังฆังอายุวัจนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ โสทนโตวิรุฬ โสทนโทสุกิโตวิรุฬโหพุทธศาสเนโลโกสุกิโตโหหิสัพเพยาติภิ สาธารธาสุกิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนโลโกสุกิโตโหหิสัพเพ ยาติปิเตอัทธารธาสุกิตาวิรุฬหา พุทธศาสเนโลโกสุกิโตหิสัพเพยาติปิ สุนันตุพนโตเยเทวาดูราเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ฝูงใหญ่อังอยู่ทุกหมู่ไม่สักขีทั้งคีรีและเถื่อนทอง ทั่วทุกห้องจักรวาลทั้งภูมิสถานเจ้าที่ธรณีนาคน้ำนางน้อยเมขลา กับทั้งเทวดาเจ้าทั้งหลายทุกตัวนาตุนอยู่สันฟ้าดุสิตกับทั้งโสรสพมทะเลงลามาอยู่ทาคอยฟังกับทั้งสุราสุรินินพมยมราชาธิราชกับทั้งอากาศเทพาตนอยู่ในฉันจตุมาลาชิกาชันตัมทุกศาสัมสีพระองค์ จงเสด็จมาพอมองคือมณีคณะครูบาอาจารย์โรงเรียนบ้านดอนโจดเพื่อได้ทำปัจฉิมนิเทศแก่ลูกศิษย์ลูกหานักศึกษานักเรียนที่จบ ชั้นประถมศึก มัธยมศึกษาตอนต้นคือมสามที่ เพื่อสิที่ไปศึกษาเราเรียนนสถาบันอื่นแห่งอื่นขอเทพเจ้าเราเทพาตลอดถึงพระภูมิเจ้าที่ อาหักมเหสักหลักบ้านหลักเมืองของบ้านดอนโจดจงนำดูแลคุ้มครองลูกหลาน เปิดป้องสมองไปสอบบรรจุสอบใส่ก็ให้ได้เด้อลูกหลานเด้อ สอบใส่ก็ให้ได้ โดยอำนาจของเดชคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และเทพดาผู้รักษาสถานที่นี้ คุณของครูบาอาจารย์จงนำคุมนำเลี้ยงพวกเธอให้ประสบผลสำเร็จก็ข้าเทิน นะโมตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะ คะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสุมังคลาสุภสวัสดีอภิเลก ชยศรีสวัสดียานโยช ขอให้โอไทยหายหนีอันตรายลาขีหายสวงเข็น ควงอายให้ลบหนีขอเข็นพีพินาศปีศาจหายจงหนีไปสัพพเสนียดจะไล่สู่นายพินาศพุทธาชยา ไปคุมแผ่เตชะพุงมานพระธรรมบันดาลยันที ขอให้เสนีสังฆาติปุง เกี่ยวจริงมาเป็นมิ่งฟันตาเจ้าลงมาแต่ แทนรอเจ้าคือหนออินทาเจ้าจึงมาห่วมห้อง มาสู่ห้องมาสู่สห้องการเรียนมาภาคเพียรเขียนอ่านอยู่ในยานโรงเรียนความภาคเพียรจบเพศเป็นดังเหตุสมเป็นชายสติเพศงามวิเศษดัง พระรามหูตางามคิ้วคงเอวองทรงวิสุกรรม คนแน่นคนแนะนำบ่ได้ขาดงามองอาจดังพระพรหมชิงขาวกลมพ่อปานเซียนสมองเรียนไหลไว้คิดอันใดเจ้ากระปองเจ้ากระคอง คือโกสาปานคือดังหนุมานตัวอาจมีอำนาจดังพระนารายณ์บริวารมีหลายคือดังเทพบนฟ้า งามใบหน้าดังพระอุมางามสองตานางงามกะบทอลูกของพ่อกับแม่คุณเงิน ใส่ปันเดือนบ่มีเมฆให้เป็นเด็กในเมืองคนอย่าเป็นคนจนอนาถ อย่าได้ขาดเงินทองให้เนืองน้องอ่องให้ได้นั่งเป็นพญา ให้ได้มามีอำนาจให้ได้ปราสาทสามหลังอยู่ในวังเมืองหลวงให้พ้นพุง เกินคนอย่ามีจนสักยาดมีอำนาจของเมืองจงมีเสียงโอ่มวนให้คนดวนมาฟัง คืออีหยังให้ให้สมมาตรให้เจ้าได้สมปรารถนาเป็นชาวไห้ ชาวนาให้มันเขา เฮ็ดใส่เหล่าเต็มเยียบ่มีเสียอ่องให้ได้นั่งเป็นเศรษฐี ให้เจ้ามีเงินล้านให้เจ้ามีบาทปานวังอยากได้หยังก็ให้ได้ มีเบาไผ่พอแสนให้มีเกี่ยวแอนและผ้าพัน เก่าไปเหนือกายมีเก่าไปเหนือให้เจ้าใหญ่เก่าไปใต้ให้เจ้าดีให้เจ้ามีคนบอก ให้มีคนแห่แห่ให้มีแต่บริวารมีสมภารเรือลาก บ่อยากแนวใดตนโตใสหายพยาธิขาวสาดดังนางวิสาขามีปัญญาดังสีปราด ให้ฉลาดให้ฉลาด ให้ฉลาดให้ฉลาดให้ มีปัญญาดังสีดังสีปราดให้ให้ฉลาดกว่าคนทั้ง ทั้งทั้งหลายให้ฉลาดดังสีทั้งใจจะไว้ปันมามณีกาบมีคนกาพ่อแสนมีคนเห็นคนแน่ให้ลืมพ่อลืมแม่ สมภารเป็นอาจารย์นักปราชญ์มีบอนนางอันไพฑูรย์มีคนหมุนซ้อสองมีพี่น้องมาโฮม ว่ามาเยอะวันนี้ พ่อแม่เจ้าไปให้กะเสียวไข่มาหาพ่อเจ้าไปนาแม่เสียวปลามาป้อน ว่ามาเยอะควรเอ้ยแม่เจ้าผูกบูสายไหมมาไว้ไว้ยาซา แม่ปู่พาให้เจ้ามานอน มานอนเฮือนควรเจ้าไปมัวเล่น เล่นในดงหงหานแม่เจ้ากลับตาบานมาถอนแม่มา พออยู่ท่าพออยู่ท่ากล้วยพงสุกเหลืองแมวเฟืองไฟหวานเวอเน่า ทั้งพาไว้จะมาไว้ว่าฝ่าวมากินน้ำแม่ มามากินน้ำแม่ว่ามาเยอะควรเอ้ยควรเจ้าไปมาเล่นน้ำกะเล่นกะหอกปลาควรเจ้าไปน้ำทาน้ำชมเล่นหมูปลา คอยมาสามือนี้วันนี้ควรเจ้าไปมัวเล่นน้ำทะเลน้ำเป็นปองทะเลฟองพาขึ้นอย่ายืนจ้องให้เท้ามา ควรหูก็ให้กลับมาคืนมาควรตาก็ให้ทับ ขึ้นตาอย่าอยู่เอาทะเลวนว่ามาเยอะควรเอ้ยควรเจ้า พ่อแม่เจ้าได้บักทันพ่อเจ้าได้บักจันหอมเงินเฮา แม่เจ้าได้ปั้นเข่าใบขับปลาขาวแม่เจ้าตำแพ้ไล่มาฝากพ่อเจ้าพายเงินล้านคอยอยู่บ้าน บ่หนีว่ามาเยอะควรเอ่ยมาอยู่เฮือนหลังใหญ่มุงสังกะสี เฮือนมุงลีดาดฟ้า พวกแม่ป่าและพ่อลุงพากันมุงพากันพากันมุงใส่ซอง พากันมัว มือใส่ซองเอามาใส่ไว้พวงไฟจากกันใดฮอดฮอดมาเกียบสวรรค์เปียบบ่มีป่านมาสีลานพอเสียเสือเสียให้ วันเจ้าได้อย่าอยู่ดอมกาควันเจ้าอย่าอยู่น้ำดอมทงควันเจ้าอย่าอยู่ส่งไปไกลมาไว้ไว้แม่คืนฮอด พออย่ากอดนอน